นาบาดเดียววันนี้เดียวน้องก็มาขับโคอูเตอหน่อยและปีบ่าวเมืองหุ่นเนเกอเนอวันยามเมื่อปีก็มาตกลุงอู่คุณนายเปิ้นโห เดี๋ยวเปิ้นโฟอู่ปีก้อนหน่อยไผปอเบานานอนเปิ้นปอโหใจไว้แหละคอนขอยู่ปิ้นเมหังเทว่าปีและดีมาอยู่ทางเยิมหลานังว่ากำลายแกเลกำเด่นปีปินไซและก้อยมาอยู่เมืองโดมกว้างแกแลมเมปล่อยอายปิ้นห่างก้อยมาแอวเมืองโดงเดี๋ยวนี้นะก็ใครลุ่มโป่งและบอกเมื่อเตอพอกันว่าปีก่อไปน้องและอีหลาเบามองที่เตอกา วันนักใครบังเอาปีปินสองมาอยู่เฮินภูมิหลาน้องในใครน่ะ อันว่าปินเปียวถากองเต่าได้เจ็ดปีแตกมาเลนอหุ่นเมืองปีเอ่ยนางก็ปินเปียวถากองเต่าได้แปดปีไปอย่านอนไงถาปีคำก่อนใบเป่าเดี๋ยวนางมาโตะเล่าอู่ปีเจอและปินกูนางแสงเดี๋ยวเขาแดงเต่ามีเม อันปอนเปิ้น
ถ้าว่าคุณใจถ้าคุณ
นาบาดเดียววันนี้เสวานางดีเลินจับอายโตเดียวเตได้โกเปิ้นหมุนมองปีก่อนเอ่ยเมืองใจปีเอ่ยเธอนี่ข่อยก็ดีครับแอบยอดคุณป้อนบ้านหน้าใจเท่านุ่มอันเปิ้นยังใครอุ้มยอมตาหน้าเละเตรียมก็กระดาษมาปันนักก็ตามตาหันได้ปินไล่ทักทีเสียงอีน้องและดีต่างเก่าจีขึ้นก็ปันเถ่าก็แม่ออกลายกุนเฮเกอเนอวันเตอนี่นาดียาปินปุนตาหน่อยนินปอเจอได้พอเหอหันต่อตามตาอันเปิ้นเปียงปินไล่หะทาวาตาหน่อยนินปอเถ่าอ่อยเตอนี่มือปินสอยหางจางและอีหลาพอหันเดี๋ยวน้องก็ดีนับตามคันหือซาทาเปิ้นบอ นาบาดเดียววันนี้เดียวเปิ้นก็ยังยกออกคุณอันว่าได้บอกหือปันข่อยจางหน่อยขึ้นก็โตข่อยไฟสารในเกินเออวันปอนี่โหใจหวานเละเทเต็มเหมือนอ่อยบ่ได้กา วันเธอนี่ได้มาตามปันข่อยลูกหน่อยเสียงอินยังกอมการตั้งตกขี่มองเลยอย่ามีมาไก่การนั้นเจ็บบาดไข่พยาได้เลยพอยามาเบนพ่อเลยก็เจนจาดีเลยอยู่เมื่อกูมือ มือตกมือลูกหักนานแป้งดอกปอเอ้ยบันคือมันปิ้นเสียงดีไว้เนื้อจอพอเละกับโลก นาบาเดียววันนี้เดี๋ยวปอก็ยกเอาเงินออกหือปันลูกขึ้นก็ตาข่อยอาคันได้มาตานปันหนึ่งยางกอมในแสงอินเธอนี่ได้บินหนาปิ้นกูหยอกใหญ่ อย่าไปเจ็บโหใจดอกตาหน่อยนินปออ่อยเธอนี่กำปากหน่อยว่าแล้วอือซุ้มดังกำจากันว่าปอและยังมีลูกหลานหักษาดีไทยกินจีบปลาปีและจุกขาบอดอยากสร้างบุญไว้เบาหายปอก่อปินโตคุงไฟหูในทำแม่เลิกแหลกเตอนี่ขอดีสอบแซบตานเตอหน่อยและปันปอมคันเนเกอเนอวันเตอนี่ตามตามได้ปินไล่เต็มออกเปิ้นบอกหือลูกหน่อยว่าปันข่อยก็อีอินตกกำเตอนี่แม่นเมอปอและคันได้มาตานเงินใบปันลูกปินน้ำและนาเนยามีตีจ้าข่อยก็ดีได้เตยาและปันหือขึ้นปอแม่ออกสาธาเลิกเมื่อป่าเอาจิตและใจมาใส่สู้และปันข่อยเดินนี่ได้ตันหือเสียงอินหน่อยขึ้นอย่าไปหือก็ปิ้นบาปมากายเสียดอเนอปอยแม่นเมื่อตานปิ้นลงและลายนี่หือปิ้นโดยหน้าบุญและปกอุ้มเดินนี่ขอดีครับอุ้มยอมตาหนาตึงปอมคัน นาบาดเดียววันนี้เตอนี่ข่อยก็มานับตามคันที่บอกอายแสงจุ่มในโตหนึ่งวังปึงเกี่ยวปีเจอและเหมือนปีใจควันและปีเอ้ยวันผู้ว่าปีก็ใครแรงต้องหันน้องปินยิงแสงอินได้บินหน้าเยิ้มยอและปีบ่าวแสงจุ่มปีอย่าไปนั่งอันกุมโมและเถ่าเมใจหุ่มโหเดี๋ยวก้อยโชว์อูแอบน้องเสียงอินยังกอมจอมตามหักแบ่งกันก้อยออกมาพร้อมก่อเม็ดมือนั่งอยู่หย่อเยิ้มน้องขึ้นก็ปิ้นกูเต็มแสงข้าวแรงแก้วปีเสียงจุ่มนั่งแหบเดี๋ยวข่อยมาสอบแซบตานเตอหน่อยและปิ้นกูหยอกใจกันปึงโหใจนี่อย่าไปอยู่เฮินหลักสาม นาบาดเดียววันนี้นางห้องอย่างเกยตอนขับดินยอกโคและปีเอ้ยบันกันจับดูโคไพเลยอย่าไปเกตจาอย่าไปได้นับตาดอกข่อยนี่อย่าปอเลินเปิดโคโม แปลงปั่นติดซอบอปออันว่าเกี่ยวสร้างพอและอันแปลงปั่นติดซอบอเกี่ยวสร้างพอปอซอกอกตอนนี้นะมาครับยอกหลินแก้มเตและชูอายยาจังนาดีครับตำพุงตำพังตึงอันตาหน่อยนินปออินจอยเดี๋ยวมือปิ้นสอยห้างจางและกับหูโซสูงเตอนี่ข่อยก็ได้มาตกลุงปอปิด
ไม่ใช่ตา นอนนี่ ไม่ใช่แพ้ไหนนี่ ดำเลยเดียว
ก็เพิ่นปอคำแสง
ตายเกินเนอ
เออพวก
ใส่มาก็พอ
บัน เจนนาข่อยเปียงกำและยอยอกออกจากหนีเมื่อแล้วและตกหลาไปซานเดี๋ยวนั้นดีครับตามการเก่าสัทธา
หลายที่ก็ ดำมาก็ไป มือนี่ใส่เราเลยแถวนี่ใส่เราเลย
โพเมตึงลูก
โอ้ยจังใหญ่ตัวนี้ที่เดียวผมไม่ว่าตุ้ยๆก็ได้ อันรู้จังอันรู้ไกลไว้ก็ได้ตัวที่ปึ้งมาเนี่ยใส่กัน
อันนี้จ้า
เออ
นั่งในแบบไหน
อันนั้น
นาบาดเดียววันนี้อย่าไปสุกสักเจ้าสาธาเก้าห่างแต่งของกินและห่างเลิงของตั้ง
เอามือใส่เลยที่เขามือใส่ก็มือ
เดี๋ยวใส่วานวานและ
เรียกว่าล่ะ
เออ
เบามีตีเสาจุกกุนจุกไดปิ้นเก่าและอยู่สากินดีเตอนี่ข่อยอย่าดีแปงกำดีและยอกเมอเต
อันนี้ถ้าคน
ไว้ปูเสียงหรอ
อขอ นาดีครับอยู่ก่อตึงปอคำแสงเฮเกอเนอบันปอเนปินกุนเน็บเละยังนี่หมอปากกำเสียงก่อนเดี๋ยวอันว่ายางกอมข่อยก็วังปึงยอดกับแก้วปอเล่งใหญ่ซองเงินหึงตามมืนบาเดียวเข่าหน้าใจเลยเยปอกได้มาคับยอกเจ้าพี่น้องปางนี่เถ่าเนขึ้นเถ่าเกตาไม้นั่งเฮงกันลายลายเลหมูยิงหมูใจคูณเถ่า
เออ ตึงนี่มันกำเรื่อง
ก็ก็นั่งอยู่นี่แต่เจ้ารถมาใส่ เงินนาสู่ กะตึงเปียงปั่นติบสู่บูแก้วปีคำก่อนและโตหนึ่ง
โอ้ยเอาเอาหอเสียงจันมาก็เนี่ย
นางก็บังปึงแก้วปีเจอและเหมือนลูกโคควันและปีเอ้ยวันมือหนึ่งปีก็นับตามคันและบอกปันปีน้องออกจากต้องเต้นหนีว่าตกปีเมืองหุนมือหนึ่งปีก็อยากปินปุนหือสาธาพ่อแม่เดี๋ยวข่อย
ตีเขานี่
มึงเอามือมา
ก็มาคับเตหอยามเจ้า
เออใส่ไม่หยา
เอามือหาคุณ
ว่าเหมือน ปี้สักไก่ตัวปอหุ่มเมลาย
นี่เลย
หน้าบาดเดียววันนี้ตอนนี้นางมาใส่ห่วงหือสาธาปอเม เดี๋ยวตามเตได้ตันแล้วหือพินโจกกับใจเกินเออวันให้ป้อมันและคอยกุมเมาจิตและใจ ได้ปิ้นเจ้าเงินปอและจูมือคอยมากึดเธอได้เตอหน่อยดีปันโจกใจดีนะนี่ครับตึงอันว่าปันตึงดาบปอนดีและเบาบุญคุณในโฮเทลสัปปะสังมันเจียวเจียวได้มีพร้อมในออกหนอมีใบ หือมีโจกกับใจและหมู่จุมลาบกาตั้งต่อนี้เมื่อหนาหือสีทุกข์ให้เป้งสัปปะการอันคินแนงใจเลยอย่ามีมาปองกันว่าออกจากต้องแดนหนี ปืนหนึ่งน้องก็ดีครับใจอายอ้อมลำขึ้นปอเฮินอ่อนคำก่อนบึดหนึ่งปีก็แบ่งกำบอนและก้อยเตาะเติมนางเตอพอกันว่าปีนี้ก็ไปน้องอย่าไปว่ากำไหนแกแดมกำเน่นปีปินซ้ายนี่นางใครเมื่ออยู่เมืองใจกว้างกันว่าเมแฟดอายปินห้างก้อยมาเอวเมืองงาโลกหาก็ยังมียาเร็ว